สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube นะครับ แล้วก็ชาวรถขุดทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปของฮิตาชินะครับมาใหม่ ครับ HITACHI ZX 135นะครับ US นะครับ นี่ครับวันนี้พามาชมเนื้อตัวกันนะครับ ก็เป็นรถนำเข้านะครับ เริ่มจากภายในหัวเก๋งก่อนนะครับ ก็ อันตัวนี้เบาะเราหุ้มใหม่นะครับ เพราะว่าชิ้นล่างมันขาดก็ ตกแต่งนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ภายในระบบไฟฟ้าก็ครบนะครับ control สั้นระบบแอร์เย็นพร้อมนะครับ ก็เป็นรถนำเข้านะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในเมืองไทย รถมือสองนะครับ ใช้แล้วจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพดี นำเข้านะครับไม่เคยใช้ในเมืองไทยนะครับ ตัวนี้ก็เท่าขนาด PC 120 นะครับ ก็เป็นรุ่น Hitachi ZX นะครับ ZX 135 ท้ายสั้นนะครับ ก็ งานหมู่บ้านโครงการแคบๆก็เหมาะนะครับ ก็ สภาพดีนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ มีสนิมบ้างนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องปั๊มนะครับ ปั๊มไฮดรอลิก ครับ สภาพปั๊มนะครับ สีเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำ ดูชุด แพ control นะครับ ครับตัวนี้มีตัวสำหรับสลับ control นะครับนี่นะครับ ปรับรูปแบบได้นะครับ ก็เลือกตามที่ชอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ ก็ตัวนี้สีเดิมนะครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ มีสนิมบ้างนะครับช่วงล่างก็จะถลอกถลอกนิดนึงนะครับ ตามตัวสวยนะครับ เครื่องปั๊มแรงดีนะครับ ระบบพร้อมใช้นะครับ ก็นี่นะครับ เครื่องยนต์4สูบนะครับ Isuzu นะครับ ก็กระทัดรัดนะครับ ค่อนข้างทรงจะกลมนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่ค่อยมีระบบอะไรมากนะครับ ครับของ Hitachi นะครับ ก็รถนำเข้านะครับ ไม่เคยใช้ในเมืองไทย ครับปุ้งกีสวยนะครับตัวนี้ นี่ครับ หัวเก๋งโค้งนะครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กับ HITACHI ZX 135 นะครับ ก็เป็นรถนำเข้านะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ